สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพี่พยาบาลอลีนากันอีกนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้พี่อลีนาก็ยังเป็นการให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการเตรียมตัวก่อนผ่าตัดและหลังผ่าตัดอยู่ดีนะคะ แต่ว่าในคลิปวิดีโอนี้พี่อลีนาจะพูดถึงเรื่องของ ความปวดหลังจากการผ่าตัดนั่นเองนะคะ ว่าต้องทำยังไงมันเกิดจากอะไรแล้วต้องดูแลตัวเองยังไงนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ เราก็ต้องมารู้จักลักษณะของความปวดของแผลหลังผ่าตัดนะคะ อันนี้นี่พี่อลีนาก็จะอธิบายให้เข้าใจนะคะว่าอาการปวดแผลหลังผ่าตัดเนี่ยเกือบทุกชนิดนะคะจะอยู่แบบนี้เลยนะคะ ก็คือลักษณะของความปวด หลังผ่าตัดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่ไม่นานนะคะ ซึ่งเป็นความปวดที่เฉียบพลัน เพราะว่าเราเพิ่งผ่าตัดนั่นเองนะคะ ก็คือหลังจากผ่าตัดที่เราถูกวางยาสลบไปเนี่ย ระดับความรู้สึกกลับมาความปวดก็จะมาด้วยนะคะ ซึ่งโดยในช่วงหลังของการผ่าตัดเนี่ยประมาณ 1-3 วันเนี่ยท่านอาจจะมีอาการรู้สึกว่าปวดค่อนข้างที่จะมากนะคะ ซึ่งลักษณะความปวดอาจจะเป็นความรู้สึกที่ไม่สุขสบายนะคะ ปวดตึงๆจี๊ดจ๊าด เจ็บจี๊ดๆปวดตึบๆแน่นๆนะคะ หรือปวดเมื่อยเลยก็ได้นะคะ ปกตินี่ความปวดเนี่ยจะค่อนข้างที่จะลดลงหลังจากการผ่าตัดไปแล้ว 3 วันนะคะ โดยค่อยๆจะลดลงไปเรื่อยๆนะคะ ตามระยะเวลา ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยความปวดเนี่ยจะลดลงอย่างมาก ประมาณช่วงหลังผ่าตัดเนี่ย ในวันที่ ในประมาณ 1-2 สัปดาห์เนี่ยความปวดจะลดลงละ แล้วก็ความปวดเนี่ยจะหมดหายไปนะคะ ภายใน 1-2 เดือนหลังผ่าตัดค่ะ อย่างที่พี่อลีนาได้กล่าวไปข้างต้นนะคะว่ายังไงเนี่ยหลังผ่าตัดเนี่ยเราต้องมีอาการปวดแผลอยู่แล้ว แล้วก็หลังผ่าตัดเนี่ย 1-3 วันเนี่ยก็ย่อมมีอาการปวดแผลอยู่แล้วนะคะ ถึงแม้ว่าเราจะพยายามบำบัดแค่ไหนก็ช่างนะคะ แต่ว่า เราก็ต้อง ช่วยโดยการที่จะมีวิธีบำบัดหลายๆทางนะคะ ฉะนั้นพี่อลีนาก็จะบอกวิธีการบำบัดด้วยวิธีต่างๆนะคะ ดังนี้เลยนะคะ อันดับแรกเลยนะคะที่พี่อลีนาจะสอนนะคะ ก็คือปกติเนี่ยหลังผ่าตัดเนี่ยทุกคนเนี่ยกลัวแล้วก็กังวลเรื่องการผ่าตัดอยู่แล้ว แล้วที่สำคัญนะคะ ทุกคนจะกลัวในเรื่องของอาการปวดแผลหลังผ่าตัดนะคะ อย่างแรกเลยให้ฝึกหายใจเข้าออกลึกๆนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆช้าๆนะคะ เพื่อผ่อนคลายนั่นเองนะคะ มันจะทำให้เราเบาอาการปวดแผลนะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญเพราะว่ามันจะทำให้เราแบบใจเย็นลงนะคะ แล้วก็ทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลาย แล้วก็เบาอาการปวดนะคะ อันนี้เป็นอันดับแรกเลยนะคะ ต่อไปนะคะก็คือหากิจกรรมผ่อนคลายที่ผ่อนคลายความรู้สึกของความปวดนะคะ คนไข้ในกิจกรรมในที่นี้ก็หมายถึงว่านอนพักได้บนเตียงแล้วเราก็จะ หากิจกรรมอย่างเช่นนะคะ ดูโทรศัพท์นะคะ ดูรายการตลก ดูเพจตลกนะคะ หรือไม่ก็ดูทีวี ฟังเพลงนะคะ อ่านหนังสือนะคะ เพื่อที่จะเบี่ยงเบนความรู้สึกของการปวดนะคะ เพราะว่าถ้าอยู่ในช่วงของหลังผ่าตัดเราต้องนอนพักผ่อนนะคะ เพราะว่าเราจะต้องยังไม่สามารถที่จะขยับแผลไปมาได้นะคะ เราก็หากิจกรรม ที่พี่พยาบาลอลีนาได้กล่าวมาข้างต้นนะคะ เพื่อลดอาการปวด ขั้นแรกนะคะ ต่อไปนะคะ วิธีลดอาการปวดแผลก็คือการจัดท่านอนให้สุขสบายนั่นเองนะคะ ให้จัดท่านอนที่สุขสบายว่าแผลอยู่ในตำแหน่งไหนนะคะ แล้วก็ท่าไหนนะคะที่จะลดอาการปวดนะคะ นั่นคือสิ่งสำคัญที่จะลดอาการปวดได้นะคะ งั้น คนไข้เนี่ยจะรู้ว่าท่าไหนที่ทำให้เขาเปลี่ยนแล้วเนี่ยสามารถที่จะขยับแล้วเขาเปลี่ยนแล้วรู้สึกดีขึ้น เราจะรู้ว่าท่านั้นเหมาะสมสำหรับเรามากนะคะ เมื่อเราเนี่ยมีแผลผ่าตัดนะคะ ฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะขยับตัวหรือว่าต้องทำการสัมผัสบริเวณที่มีแผลนะคะ จะต้องมีการโยกย้ายหรืออะไรเงี้ย เราต้องใช้การสัมผัสที่นุ่มนวลเบาๆบริเวณที่ได้รับการผ่าตัดนะคะ ประคองไว้หรือว่าอะไรก็ช่างนะคะ จะทำให้ลดอาการปวดแผลมากขึ้นนะคะ การดูแลตัวเองเพื่อลดอาการปวดก็จะมีการขยับตัวช้าๆ แล้วก็ประคองแผลนะคะ บริเวณในส่วนไหนที่ได้รับการผ่าตัดเวลาที่เราจะเคลื่อนไหวร่างกายเนี่ยเราต้องทำอย่างช้าๆนะคะ แล้วก็เอามือเนี่ยประคองแผลไว้นะคะ เพื่อลดอาการปวดแผลนะคะ ไม่ให้แผลเนี่ยต้องห้อยหรือหย่อนนะคะ มันจะ รบกวนการปิดของแผลนะคะ ฉะนั้นต้องพึงระวังแบบนี้นะคะ เพราะส่วนนี้เนี่ย ผู้ป่วยจะรู้เลยว่าถ้าเกิดเราขยับตัวแบบ ไม่ช้าแล้วก็ไม่ประคองเราจะรู้สึกเสียวตึงแผลบริเวณที่ได้รับการผ่าตัดเลยนะคะ
อีกเทคนิคหนึ่งนะคะที่พี่อรินาจะพูดนะคะในการลดความปวดก็คือเทคนิคการประคบเย็นนั่นเองนะคะ การประคบเย็นนั้นเนี่ยจะทำให้ลดอาการปวดแล้วก็ลดอาการเลือดออก ในแผลนะคะ ฉะนั้นเนี่ยการประคบเย็นเนี่ยก็สามารถทำได้ทันทีนะคะ ทางที่ดีที่สุดเนี่ยการประคบเย็นเนี่ยจะใช้เวลาประมาณสัก 24 ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะลดอาการมีเลือดออกที่แผลแล้วอาการปวดแผลด้วยนะคะ นี่ก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะสามารถลดอาการปวดแผลได้นะคะ ต่อไปก็เป็นวิธีการ บำบัดความปวดหรือบรรเทาอาการปวดเนี่ยเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ นี่คือวิธีที่ทำตามที่พี่อารีนาบอกขั้นต้นแล้วเนี่ยอาการปวดไม่ลดลงนะคะ ก็คือการใช้ยาแก้ปวดนั่นเองนะคะ การใช้ยาแก้ปวดเนี่ยจะใช้หลังผ่าตัดเนี่ยเราจะใช้ยังไงนะคะ ก็คือเป็นยาแก้ปวดที่คุณหมอสั่งมาจากโรงพยาบาลนะคะ แล้วก็รับประทานเนี่ยตาม จำนวนโดสขนาดเวลา ตามที่คุณหมอสั่งและสามารถที่จะทานซ้ำได้ทุกเท่าไหร่นะคะ ให้ดูดีๆนะคะ หลังจากที่รับประทานยาไปแล้วก็สังเกตอาการข้างเคียงด้วยนะคะ เพื่อป้องกันอาการแพ้ยานะคะ ถ้าเกิดว่ารับประทานตามที่คุณหมอสั่งนะคะ อย่างเช่นว่าให้รับประทานยาพารา1เม็ดนะคะ
ได้ทานซ้ำได้ทุก4ชั่วโมงเนี่ยก็คือเราสามารถที่จะทานซ้ำได้ทุก4ชั่วโมงแต่ถ้าหลังจากที่รับประทานยาเรารู้สึกว่ามันไม่ดีขึ้นเลยนะคะก็ต้องรายงานให้กับแจ้งให้กับเจ้าหน้าที่ที่ทำการผ่าตัดทราบนะคะด้วยระบบต่างๆนะคะเพื่อให้รู้ว่าอาการมันปวดมากละอาจจะต้องได้รับยาเพิ่มหรืออาจจะต้องไปนอนโรงพยาบาลอีกนะคะอันนี้ก็ต้องแจ้งให้ทราบนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับวิธีการบำบัดความปวดนะคะความปวดแผลนะคะหลังจากที่ได้รับการผ่าตัดนะคะพี่อารีนาก็หวังว่าวิดีโอชุดนี้ก็จะทำให้น้องๆทราบวิธีในการบำบัดเนี่ยไม่มากก็น้อยนะคะเพื่อลดอาการปวดแผลนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะที่สำหรับการรับชมและรับฟังนะคะอย่าลืมนะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อารีนาในการทำวิดีโอต่อไปนะคะเจอกันในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ